โปสเตอร์มาเปิดนี่ เดียวเลยโปสเตอร์มีไหม โปสเตอร์ อย่าง ติดแต่ตู้เย็นนี่ช่วย
จะตั้งนาน
ติดตู้เย็นนี่ โปสเตอร์มาเปิดนี่ เดียวเลยโปสเตอร์มีไหม โปสเตอร์ อย่าง
ไม่มี
ติดแต่ตู้เย็นนี่ช่วย
จะตั้งนาน
ติดตู้เย็นนี่
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิก19เชื่อมั่นในคุณภาพ มั่นใจในทีม รัษฎานำทีม
ก็ความเป็นแท้นี่ว่ามันนี่
กลุ่มรักษ์รัษฎา ยกทีม ยับใจได้
ไม่ได้จะดูได้ไอ้ป๊อปปี้มึงเข้าไปสั่งไหมอ่ะ ก็ต้องแบ่งกันแล้ว ครับ แต่มีแต่นู่นชอบคนอย่างที่คนไหนผมตัดไปก็ได้ตัดผมก็ได้ผมมือ14สมอง เป็นเลือดเลยคนกันทำงานหมดแล้วอ่านจัดเจนมา โอเคขอบคุณมากเลย มา
กลุ่มรักษ์รัษฎาพร้อมแล้วที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลรัษฎา
อ่านเลย เบอร์14ใช่ไหม ฮะ ใส่ความเบอร์14เลยเหรอ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบล
เวลานี้ต้องเป็นดีแน่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลรัษฎา วันอาทิตย์ มั่นใจในทีมงาน เลือกกลุ่มรักรัษฎายกทีม คุณธรรมนำท้องถิ่นพัฒนา กลุ่มรักรัษฎาพร้อมแล้วที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้อง สภาเทศบาลตำบลรัษฎา กลุ่มรักรัษฎานำทีมโดยนายกเสงเบอร์2และสมาชิกกลุ่มเบอร์14ถึงเบอร์19เชื่อมั่นในคุณภาพมัน
เข้ามาตรงนี้เข้ามานี่เทเข้าเท เปิดมาเข้าไปครับ
เบอร์14ถึงเบอร์19เชื่อมั่นในคุณภาพ มั่นใจในทีมงาน
ลงไปเลยกันมานะ
กลุ่มรักรัษฎายกทีม
เล่นหน้าแพ้
เดี๋ยวไปรถอยู่ ไอ้วัด
ยกทีม เชื่อมั่น เลือกกลุ่มรักรัษฎา
เจ๊แก้ว การเรียนที่มา14 19
สมาชิกยกทีม เชื่อมั่นในคุณภาพ มั่นใจในทีมงานเลือกกลุ่มรัก
เราจะไม่เรียนหนังสือก่อนไม่จะบอกเลยนะ
ไปเลย
นี่มาให้เพื่อนอย่างเดียว
ครับ
นี่คนนี้คนเดียวนี่
นะครับมา
ตั้งกัน
นี่เมียผมนี่เมียผม
ครับ
ได้ลูกเล็กได้ลูกเล็ก
ไปบ้านนู้นเดี๋ยวบ้านนู้นเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่านะ ไม่เป็นโนปากมี
นำทีมโดยนายกเสงเบอร์2
ไป แม่ต้องเดี๋ยวพี่กันมา
คุณภาพคุณธรรมนำท้องถิ่นพัฒนา กลุ่มรัก
5 ปีมาสักที
อย่าดำแบบผ้า
นี่เก้านายกเบอร์2 รับนั้นเลยนะไม่ปูยาวเลยปูเลย
นายกเร่งเบอร์ 2 11 14 15 16 17 18 19กับอ่ะฟาดไว้
ครับไม่ใกล้เข้ามา
เดี๋ยวอยู่ไหม
ไม่เห็นไม่ยินน่าจะนอนนะ ต้องมาแต่เล็กก็โตกับรุ่น แล้วก็ที่มากับเมียเนี่ยเดี๋ยวไม่ก็กูตุ๋ยก็กูโดงแล้วก็พวกพี่ ครับเนี่ยเดินมากันเดิน มาเรื่อยๆจนว่าพี่อ๋อยแล้วเหรอ ครับแกจะเจ๊นะเป็นคนที่ว่ามีความใจมากกูตุ๋ยแกครับ อยู่ทีมนี้ครับผม ครับเนี่ยอยู่ทีมเดียวกัน เนี่ยผมกูตุ๋ย เบอร์18ครับผม แต่เล็กเบอร์19
สุราษฎร์อันนี้นคร อันนี้เคยไปนคร เคยเลย เคยนคร อันนี้มาจากทางนครพนม
กลุ่มรักษ์รัษฎา
ได้มาทำงานท่านต่อเนี่ยยกเล็กแต่ว่างเลย
นำทีมโดยนายกเสงเบอร์ 2
ฝากไว้นะครับ สำหรับแบบนี้ครับ บ้านซุ่มนึกเหรอ ซุ่มนึกอาจจะไม่เรียนเลยบ้านสมใจนึกอ่ะ นี่แต่ว่า
ยกทีม
เข้าใจกับ
มันลำบากไม่ใช่มันเด็กกันไม่ลูกเรียนมันนะคนนี้ลงลุ่ม
ใหญ่นั่นเราออกจุดได้เอาไหม
ที่จังหวัดนี้ต้องมากันให้เขากูว่าเอาละมาบรินะฝากจำได้เลย
ครับ ครับใช่ มันได้ใจคนทั้งหมู่บ้านเลย
คนไหนอยู่ตรงนี้อย่างเดียว
ใช่ครับ
ตัวเอาละแล้วพวกนี้ผมจัดการได้เลยที่มันจัดการให้ไปหวาต่อวาได้เลย ไปมัน
อย่างนี้เนี่ยนี่อย่างนี้อย่างนี้ว่าใน กิ่งแก้ว
พอไปห้ามันรับ
ไอ้เต้าแก้วนะ
ไปห้ามันลบ
ใช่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 อันนั้นบางทีมันยังแต่ว่า
พอวันแรกมันชอบไปนะครับ
ถ้าดับฟ้าพอเอาตัวรถเราต้องการหน่อยหมาเทียบมากันเนี่ยเทียบดับฟ้าตามมานะผมมองตรงผมไม่ให้ดับฟ้า เรารู้เนี่ยผมเป็นมาสมัยเลยผมรู้
แม่เราอยู่ในบ้านดีที่ยายคนคุยได้
ใจกับผมใจ ครับถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้ามันนี่ลูกเดียวเดี๋ยวมันดับผมหันดับฟ้ากับผม นั่นนายกก็ใจหกคนตัวมาฟันไล่เสร็จเดี๋ยวว่างขอว่างไรนะคืออย่างน้อยแกปัญหาได้ระดับหนึ่งอ่ะ
ชาวตำบลรัษฎาวันอาทิตย์ที่ 25 มีนา ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกฐาน เลือกตั้งนายกเทศมนตรี
แน่นอนเลยนโยบายเขาเลย มาเลย เอาได้ไปนี่
รุ่นปฏิบัติได้
ผ่านปูนผ่านปูน
นี่ข้างในผมมิดนะเว้ยขี้มิดเว้ย ข้างในผมขี้มิดเว้ยว่าไปแล้วบ่อย
วนตบไป
วันลาจากเทศเอาจากนี่ไปนะ
เบีย
ข้างในขี้มิดเว้ยบอกว่า
อาจารย์มาดีมานี่ก่อน
ดูว่า14 ถึง 19ว่าผือหลัง
ทีมนะครับเบอร์14ถึงเบอร์19ยกทีม
เอาไปเลย ไปเลยนะ
กลุ่มรักษ์รัษฎา ข้อกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาว กาแล้ว คนงานนั้นยันใจได้ นายกสิงห์นะครับ
ต้องตลาดจีนนะครับ
กาลิม กาลิม
4 ถึง 19เลย
นะครับเราจะเป็นไม่มีอะไรจะต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับภาวนาให้เป็นนายก
9 6เบอร์เลยวัดทอดทอน14 ถึง 19
บ้าที่เป็นเครื่องยืนยันและการันตี
ไม่เอาคนเข้านอนนั่นแหละก่อนนะเบอร์14 15ต้องเป็นเจ็ดไม่ใช่ปะลืมว่าเบอร์นู้นนะ คืนที่คนที่ตึ้งเหลือตั้งกัน
ทางนี้เลย ทางนี้
เดี๋ยวไปทางนู้น
ทางไหนมึงนำทางไงมึงนำทางไง
ไปทางนู้นโอ้ดู
นี่ไปข้างๆไปข้างๆไปข้างๆ
วันเวลาเปลี่ยนแปลงไปแต่หัวใจและน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องชาวและตุ๊กแกไม่เคย
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เลือกตั้งนายก
ทุกคนนะครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวเล่มตุ๊กแกทุกๆคนด้วยใจนะครับนะวันอาทิตย์ที่25 มีนาคมนะครับต้องขอ
กลุ่มรักษ์รัษฎายกทีมกลุ่มรักษ์รัษฎานำทีมโดยนายกเสง
จุงไม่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 จุง ผมตากี่ลูกกันนะ
วิดีโอ โปสเตอร์แบบเพื่อนนี่เที่ยวเลยโปสเตอร์โปสเตอร์ อย่าง ไม่มีแต่ตู้เย็นนี่ช่วยมีเลย ติดตั้งนานแล้วติดตู้เย็นนี่ ได้ไหมได้นะโปสเตอร์ผมนะต้องไปเลย ทีงานเขานะไปเป็นคุยเป้านะ